เดี๋ยวอ่าชิ้นงานพวกชิ้นงานกระเบื้องเนี่ยนะครับ อ่า คิดว่าวันนี้คุณน่าจะได้ความรู้ไปบ้างนะครับ คุณน่าจะได้ความรู้จากผมไปบ้างนะครับ เพราะว่าปกติเขาเราจะไม่ค่อยออกมาเปิดเผยให้ใครๆได้ฟังอย่างนี้หรอกนะครับ กดหัวใจให้ผมบ้างนะครับ กดหัวใจให้ผมบ้างนะครับ ผมมา ออกมาไลฟ์สดให้ให้ขนาดนี้แล้วนะครับ กดหัวใจให้ผมบ้างนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สำหรับคนที่กดหัวใจให้ผมนะครับ ขอบคุณคุณกฤษดามากนะครับ อ่าที่คุณส่งกุหลาบให้ผมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ การเอ่อการออกมาเปิดเผยเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับ งานกระเบื้องเนี่ยครับมันมัน มันหาคนทำยากครับ อันเนี้ยใจ